วิธีการซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์ผ่าน YLG Gold Investment สามารถเลือกภาษาได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เลือกรูปแบบบัญชีของสมาชิกที่ต้องการเปิด เลือกได้ทั้งกรณีร้านทองและไม่ใช่ร้านทอง ขั้นตอนที่ 1 กรอกข้อมูลส่วนตัว ขั้นตอนที่ 2 กรอกข้อมูลผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉิน ขั้นตอนที่ 3 กรอกอีเมลผู้ใช้งานเพื่อรับรหัส OTP 6 หลักในการยืนยันตัวตนผ่านอีเมล ขั้นตอนที่ 4 กรอกเบอร์โทรศัพท์เพื่อรับรหัส OTP 6 หลักในการยืนยันตัวตนผ่านโทรศัพท์มือถืออีกครั้ง เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนที่ 5 อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขในการเปิดบัญชี ขั้นตอนที่ 6 ท่านสามารถตั้งรหัสผ่านบัญชีผู้ใช้งานด้วยตนเอง โดยมีความยาว 8-12 ตัวอักษร พร้อมตั้งรหัสพิน 6 หลักในการทำธุรกรรมต่างๆ ขั้นตอนที่ 7 แนบเอกสารในการยืนยันตัวตนตามประเภทบัญชีที่ต้องการ เมื่อดำเนินการเรียบร้อยจะมีข้อความแจ้งและรออนุมัติผลทางอีเมลที่ท่านลงทะเบียน หลังการอนุมัติจะมีการแจ้งผลพร้อมแจ้งชื่อบัญชีผู้ใช้ของท่านทางอีเมล ท่านสามารถล็อกอินเข้าใช้ระบบเทรดได้ทันที เปิดประสบการณ์ใหม่ YLG Gold Investment แอปแรกในไทยที่เทรดทองได้ 5 สกุลเงินราคาเรียลไทม์ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง